ค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาชวนเพื่อนกินขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านัวสูตรเข้มข้นตาครัวออลแลนด์นะคะ กับผักมาเป็นสวนนะคะ สูตรเดียวเอาอยู่นะคะ น้ำปลาร้าของเรา ตอนนี้ยังมีโปรถึงสิ้นปีนะคะสามขวดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่งขนาดสี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ไส้กรอกเยอรมัน ไส้กรอกเยอรมันของเรา นะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ ว้าว ยอด สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ กินขนมจีน อู้ อืม วันนี้ผัก มาเป็นสวนเลย อืม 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 ห้ามือเนาะ ไม่ได้กินขนมจีนนานเนาะ กินบ้างอะไรบ้าง ช่วงนี้ ญาติเยอะ กินแต่หมูกระทะ อืม นก อืมเผ็ดว่ะ โดน ลูกโดดไป เต็มเต็มเลย โอ้ อืม เผ็ด โดนลูกโดดไปอะสิ หืม แป๊บนึง เอาส้มก่อน โอ้ย ชอบกินถั่วมากที่สุดเลยกลับบ้านไปนี่ ขนมจีนนี่ต้องมีถั่ว ถั่วงอก มาเลาะกินถั่ว อืม โอ้ย มาเลาะกินถั่ว กินถั่วเล็กๆอ่ะชอบ ชอบมาก ลุงไล่ให้เราไปเรียนเนี่ย ขี้เกียจ เมียขี้เกียจเรียน เกียจเรียนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อยู่สิบกว่าปี อยากจะเลิกกับผัวเพราะเรียนนี่แหละ ลุงบอกระวังนะ ไม่เรียนอ่ะ เวลาฉันตายไปอ่ะ จะหางานดีๆทำไม่ได้นะ <laughs> เมียนี่ฉุนกึก เธอยังตายไม่ได้ <laughs> ผัวหักลำเลย <laughs> ผัวหักมุมเมีย บอกห้ามตาย แต่จะตายก็ตายพร้อมกันเธอกับฉันอ่ะ <laughs> แกชอบพูดเอาเรื่องจริงมาพูด เดี๋ยวดูก่อนนะคะเพื่อนๆว่ายังไง น้ำปลาร้ายังไม่ได้เข้ายุโรปนะคะ เพราะตอนนี้คือเหมือนประมาณว่าชะลอ ชะลอไว้ก่อนเพราะว่าค่าขนส่งแพงค่าภาษีก็แพงตามขึ้นมานะคะ แล้วก็รอให้มัน ดีกว่านี้นะคะค่อยๆนะคะค่อยเราเราค่อยขยับขยายเอาน้ำปลาร้ามา ยุโรปนะคะตอนนี้คือเพื่อนๆสามารถซื้อได้โดยการ ฝากเพื่อนซื้อ นะคะฝากเพื่อนซื้อแล้วก็หิ้วมานะคะ ผัวก็ด่าให้เมียไปเรียน ด่าแกด่ามาสิบปีงั้นให้เราไปเรียน เราก็ยอมรับว่าการเรียนคือการพัฒนาตนเองไม่ใช่ว่าทุกคนยังไม่รู้รู้ แต่ด้วยความที่ว่า เราก็งานเยอะเนาะ เราก็งานเยอะอะไรหลายๆอย่างด้วยมัน ขี้เกียจด้วยงานเยอะด้วยอะไรด้วยมันบวกบวกกันอืม เคยบอกแฟน ขอคิดดูก่อน แกก็เลยพูดคำนั้นมา ระวังฉันตายแล้วจะหางานดีๆทำไม่ได้นะ ไม่มีความรู้อะไม่มีความรู้ติดตัว แกพูดนะแกพูดให้เราจุกแกพูดให้เราสะอึ้ง ให้เราสะดุ้ง แกบอกว่าไล่มา ไม่รู้จะพูดยังไงกับเธอแล้วไอ้เรื่องเรียนอะ ไล่ให้มันไปเรียนสิบปีแล้วมันยังไม่ไปอะ ถ้ารอบนี้ไม่ไปนี่คือ รอบสุดท้ายของเธอแล้วนะ เธอมีช้อยรอบสุดท้ายนะถ้าไม่เรียนคือฉันเกษียณก็คือ เธอไม่มีสิทธิ์เรียนเลย ว่างั้น ฉันเกษียณแล้ว จริงๆตอนนี้แกก็เกษียณแต่แกก็ยังทำงานบริษัทแกได้อยู่ไง เมียก็คิดหนัก เมียอยากทำงานมากกว่า เมียอยากทำงานมากกว่าเรียน ถ้าเมียไปเรียนเมียที่ข้าวข้าวไม่ได้ ข้าวข้าวมันต้องจ่ายค่าเรียนนะ <laughs> แต่ เปอร์เซ็นต์การเรียนน่ะมันดีกว่าอยู่แล้วแหละ อืม นี่เราหาไอ้ ถั่ว หาลูกถั่วมา เดี๋ยวเราเดี๋ยวคอยดูกันเนาะ ว่าตกลงเราจะยังไง ตอนแรกเราบอกว่า เราอยากทำงานแกบอกว่า ทำงานนะเธอไม่เธอเรียนคือเหมือนประมาณว่า ถ้าเธอไปเรียนอะ แต่ถ้าไปเรียนสายพวกอาชีวะนะ ไปเรียนอาชีวะก็เหมือนเหมือนเรียนไปด้วยฝึกงานไปด้วย มันจะได้รู้ว่าชอบอะไรชอบแบบไหน อืมแกว่าอย่างนี้ แล้วทีนี้แกก็เลยบอกว่าถ้าตอนนี้ถ้าเธอไปทำงาน อย่างมากเธอก็ได้ไปทำความสะอาด แล้วก็ได้แค่ทำงานโรงงาน นะคะ โรงงานนี่ก็คือฝ่ายผลิตนะเพราะฝ่ายผลิตหายากมากเลยแกบอกเนี้ยฝ่ายผลิตสำหรับคนต่างด้าวหายากมากเลย อืม ให้เลือกเอา ว่าจะทำอะไร จะเรียนหรือจะทำงาน <laughs> แต่ส่วนส่วนน้ำปลาร้านี่ก็คือมันมันเป็นไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้วก็เพราะว่าออเดอร์มาเราก็รับออเดอร์มาเราก็รับมันไม่ได้ลำบากอะไรแล้วเพราะว่าเราวางเซตไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำปลาร้านี่เราก็รับเองเรารับออเดอร์เองอะไรเงี้ย เราวาง ระบบวางเซตไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงนะว่าเฮ้ยแล้วพี่เอ๋ไปทำงานไปเรียนแล้วใครรับออเดอร์น้ำปลาร้าอะไรน้ำปลาร้ายังขายอยู่ไหมขายอ่ะขายทุกวันขายตลอดนะคะขายได้ทุกวันนะเพื่อนๆส่งได้ทุกวันบางวันเพื่อนๆสั่งห้าลังบางวันเพื่อนๆสั่งสามลังบางวันเพื่อนๆสั่งหกขวดบางวันเพื่อนๆสั่งสามขวดเพราะตอนนี้เรามีโปรสามขวดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่งขนาดสี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆเราขายได้ทุกวันแล้วแต่ว่าบางวันเราก็ขายได้มากบางวันเราก็ขายได้พอดีบางวันเราก็ขายได้น้อยแต่เราขายได้ทุกวันนะคะเพื่อนๆก็ขายออนไลน์เนี่ยขายมันก็คือมันไปมันทำงานของมันอยู่แล้วมันทำงานออนไลน์ของมันอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยนะคะแต่ถามว่าได้ทุนได้กำไรอะไรไหมยังไม่ได้ทุนได้กำไรคืนมาเพราะว่าเราลงทุนไป เยอะนะคะในการทำทุกอย่างเนี่ยเราลงทุนไปเยอะเนี่ยเราลงทุน ไม่ใช่เราจ่ายแค่น้ำปลาร้าอย่างเดียวเราจ่ายค่าขวดเราจ่ายค่าฝาเราจ่ายค่าสติกเกอร์ สติกเกอร์นี้เราจ่ายค่าสติกเกอร์นี้แล้วเราจ่ายค่าแกะบล็อกพวกทำสติกเกอร์นี้ต่างๆนานาด้วย เพราะฉะนั้นลงทุนไปเยอะมากแต่ทำได้กำไรคืนมายังไม่ได้กำไรคืนมาค่ะแต่เราก็ยังขายได้เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ใครไม่เป็น ใครไม่ทำกิจการของตัวเองยังไม่รู้เลย มองมองไปว่าเฮ้ยมันขายของ มันต้องได้กำไรสิมันขายของมันต้องได้กำไรสิคุณรู้เปล่าการลงทุนครั้งแรกจะไม่มีกำไรเลย เพราะว่าการลงทุนครั้งแรกมันหมดไปกับพวกขวดพวกฝาขวดพวกสติกเกอร์พวกอะไรเงี้ย มันหมด พวกขนาดอย่างบางคนเนี่ยเขาขายน้ำปลาร้าสามสิบห้าบาทก็จริงแต่ของเขาอะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร และบางคนเขาก็ไม่ได้ซีลตรงนี้เข้าใจปะเขาก็ลดค่าซีลตรงนี้ไปคือการซีลไม่การซีลไม่ซีลตรงนี้เรามองไปว่ามัน คือเราไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงเนี่ยของเราเราต้องทำมาตรฐานเราก็ต้องทำสะอาดนะฮะเราซีลหมดเลย เราเราคือเราให้ความสะอาดกับผู้บริโภคเต็มที่นะคะเพื่อนๆเราทำเต็มที่อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราทำอะไรเราก็ทำให้มันเต็มที่นะคะให้มันมีคุณภาพไปเลยนะคะเพื่อนๆไปแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆวันนี้ขอตัวก่อนไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย